สวัสดีค่ะมาดาม วันนี้พวกเราจะไปหาเห็ดกันใช่ไหมคะ ป๊าป๊าพาไปหาเห็ดกันตอนกี่โมงเอ่ย ไปหาเห็ดประมาณ4 โมงเย็นนะคะ หวังว่าพวกเราจะได้เห็ดกันเนาะ โอเคไหม ไปค่ะ ลูกกำลังดีเลยทุกคน ไม่เปรี้ยวมาก สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็พากันเข้าป่า ว่าจะมาเก็บเห็ดนะคะ แต่ว่า น้องมาด้วยก็เลยเข้าไปในป่าลึกไม่ได้นะคะ นี่แหละก็ได้มาอยู่นอกป่านะคะ มาเจอบลูเบอรี่ เอ้ย ราสเบอรี่ เราก็จะเก็บไปก่อน เก็บรอป๊าป๊า ป๊าป๊าเข้าป่าไปหาเห็ดคนเดียว no ไม่ต้องเข้ามา no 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 อ่ะ go มารองเท้าเปียกเลยอ่ะ ไม่ใช่อ่ะวางลงวางลง โอเค มารองเท้าเปียกเลย มันเป็นน้ำนิดนึง แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูรอบๆ ก่อนนะคะ อ่ะ มาเร็ว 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 ไป มาเร็วดูซิในป่ามีอะไรบ้างเนี่ย มาก็ไม่กล้าเข้าไปหาเห็ดเลย มาดูนี่ อันนี้เขาเรียกว่า ลูกอะไรเอ่ย ไม่รู้จักชื่อ นะ เต็มเลย เต็มต้นเลยทุกคน ลูกอะไรไม่รู้ เผื่อเจอสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ นี่ไง ต้นราสเบอรี่ เอ๊ะ มานี่มา มานี่แล้วนะไปแซม นี่ไงเจอแล้ว ราสเบอรี่อยู่ตรงนี้เก็บง่ายดีสุกไป นี่ ลูกอ่อนๆมันเอาไปจิ้มพริกเกลือก็อร่อยนะทุกคน ที่อื่นเขา มีเห็ดบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าที่นี่ยังไม่ทันได้มี เดี๋ยวรอดูป๊าป๊าออกจากป่า จะได้เห็ดกี่ดอก
Mama. ได้
เป่าก่อนนะ
แมว
มาก็ไม่ได้เอา
น้ำ
ไม้มา เอ้ย ไม่ได้เอาน้ำมา อร่อยไหมคะ อ่ะ อ่าฮะ ตั้งแต่มีพลาสเตอร์มานี่ รู้สึกว่า จะมีแผลบ่อยเหลือเกินนะคะ นิดๆหน่อยๆก็อยาก นิดๆหน่อยๆก็อยากพันพลาสเตอร์ ลูกสาว มันสวยดีเหรอคะใช่ไหม อือฮึอือฮึ อ่าฮะ โอ๊ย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 โอเค โดเบร ไหนมาดูซิสวยไหมคะ ไปคะนะ โอ้โห โอ้ฮะ โบลี่ อ่าฮะ มาเปิดโก ดูตะกร้า เอาตะกร้ามาหาเห็ดยังดี สุดท้ายก็ไม่ได้เข้าป่าหาเห็ดนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้า แก้ตัวใหม่ มาเจอตรงนี้อีกต้น นี่ก็จะเป็น บรรยากาศป่าสวยมากเลยทุกคน บรรยากาศดีนะคะ บ้านนี้เริ่มสร้างเสร็จเรื่อยๆนะคะ สร้างไปเรื่อยๆ บ้านที่เปิดเพลงหลังนี้นะคะ นี่บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ไม่มีคนมานานนะ หญ้าขึ้นเต็มเลย ดูซิมีอะไรบ้างในกระเป๋า เอามาเอาอะไรมาบ้าง กินขนมไหมคะ เนี่ย เอาผ้านะ ผ้า <laughs> หมวกก็เอามา ก็ มีร่มนะคะ เสื้อกันฝนพร้อม มีนมค่ะทุกคน มีนมน้อง นี่กินไหมคะ เนาะ นั่น มีนม มีน้ำผลไม้2ทุกคน แล้วก็มีขนมปังนะ เอาขนมปังมากินก่อน อะ
Kúkej tu.
มาเลยค่ะทุกคน ป๊าป๊าออกมาแล้ว
This. Dvojičky.
โอ้ย เสียดายที่ไม่ได้เข้าไปกับป๊าป๊าด้วยนะ มาดูเห็ดแบบ เห็ดกำลังดีทุกคน
Čo tam máš?
เห็ดมันกำลังดีเลย
Čo? Čo tam máš?
บานฉ่ำน้ำ
Čo máš na takým prste, ha?
วู้ได้เยอะจังเลย เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เนี่ยรบ
Elis, no, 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 no.
ถึงบ้านแล้วนะทุกคน เราก็ จะมาโชว์เห็ดที่ ป๊าป๊าไปหามานะคะ
Už tam mi dávaj, bože, Elis.
นี่ มาดูตัวนี้ ขาใหญ่มากทุกคน ดูสิ ขาใหญ่ดอกใหญ่มากเลยนะคะ เสียดายที่เราไม่ได้เข้าป่าไปหาด้วยกัน ไม่งั้นก็จะได้คลิปหาเห็ดอยู่ นี่ อันนี้ผึ้งแฝดนะคะ ยังไม่ค่อยมีคนไปหามั้งนี่ มันก็เลยแบบมีเยอะนะคะ จังหวะฝนตกด้วยดอกบานเร็วใหญ่มาก อันนี้เลิศสุดทุกคนนี่ อันนี้เลิศสุด ดอกใหญ่แล้วก็ดูนะ ขาอวบใหญ่มากเลย ขาอวบขาใหญ่ ดอกเล็กๆเนี่ย กินกำลังอร่อย ขามันเน่าอยู่แล้วทุกคน แต่ไม่เป็นไร เห็ดผึ้งมันมีหลายชนิดนะคะ เราไม่รู้ว่ามันเป็นเห็ดผึ้งอะไรบ้างเด้อ รู้แต่ว่าเขาเรียกว่าเห็ดผึ้ง เสียดายไม่ได้ไปหาด้วยกันนะคะ รอบหน้าแก้ตัวใหม่ รอบนี้ก็คือ เอาเห็ดมาฝากทุกคนนะคะ เห็ดที่เราได้มานะคะ เราก็จะเอามาหั่น ให้เป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอามาอบไว้กินปีหน้านะคะ